เฮ้ยวันนี้เบื่อเบื่อทำอะไรดีนะ น่าเบื่อชะมัดเลยโอ้ลูกค้า อืมครับโอเคครับ ต้องไปส่งข้าวปั้นแล้วแหละ ข้าวปั้นทูน่าไซส์ S หนึ่งชิ้น ไปส่งเลยบ้านนี้ฉันไป ส่งครั้งแรกเลยนะเพราะทุกทีฉันไม่เคยไปส่งในหมู่บ้านนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองไปบ้างเพราะฉันไปแต่หมู่บ้าน อื่นๆนี่มันหมู่บ้านซากุระ หมู่บ้านซากุระมันก็เป็นหมดเลยนะแต่อันนี้เป็นหมู่บ้านซากุระพิเศษ เพราะเนื่องจากทั้งซอยอ่ะมันก็แปลกมากเพราะเห็นเขาเล่าลือกันว่ามีแต่คนเดินเพ่นพ่านไม่ยอมขับไม่ยอมนอน นั่นไงคนนี้ด้วย เออช่างเถอะ ป้าเขาไม่หลบเราก็เลี้ยวเลยจ้า จอดรถ ไปซื้อข้าวปั้นดีกว่า เข้าไปในร้านเลยจ้า พี่ครับเอาข้าวปั้นไส้ทูน่าไซส์ S หนึ่งชิ้นครับ อ๋อได้จ้ะนี่จ้ะ อ่าขอบคุณครับ โอเคไปข้างนอกแล้วก็ขี่รถไปดีกว่า วันนี้ได้ออเดอร์ตั้งหลายออเดอร์รู้สึกวันนี้สนุกจังเลย ถอยรถก่อนนะจ๊ะ โอเค ไปเลยจ้าไป บ้านเลขที่ห้าสิบทับห้าสี่ โอเค โอ้นั่นไงข้างหน้านี่แหละ เออจอดทำไมเนี่ยขยับไปนิด โอเค เดี๋ยวเรียกก่อน เผื่อเขาไม่ได้ยินต้องเรียก ข้าวปั้นมาส่งครับแกร็บฟู้ดครับ ข้าวปั้นมาส่งครับแกร็บฟู้ดครับ ข้าวปั้นครับ ข้าวปั้นครับแกร็บฟู้ดครับ
ห้ามมากวนเรา
เฮ้ยใครมาเรียกเอะอะโวยวายเสียงดังหน้าบ้านเนี่ย
คนนู้น
อ้าวพี่แก๊ปงั้นเหรอ อ๋อโอเคเดี๋ยวออกไปเอาก่อน ลืมไปเลยว่าสั่งข้าวปั้นมา นี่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 มาแล้วค่ะ อ๋อนี่ครับข้าวปั้นไซส์ S ไซส์ทูน่าทั้งหมดหกร้อยเยนครับ อ๋อนี่ค่ะตัง ขอบคุณสำหรับข้าวปั้นนะคะ อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ อุ้ยเข้าบ้านไปปิดม่านดีกว่า เดี๋ยวเขามองมาในบ้านเราอุ้ยสายตาเขานี่มันดีจังเลย หล่อชะมัดหล่อแบบเทพเจ้าส่งมาหล่อแบบโอปป้าเกา หลี ปิดม่านดีกว่าเดี๋ยวเขามองมาเขาก็สงสัย ปิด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  ถ้าไม่ปิดเนี่ยนะโดนเขามองโป๊ะเลย เฮ้ยเขินวิ่งวนเลยจ้า นั่งดูทีวีแล้วก็กินข้าวปั้นแล้วก็นึกถึงพี่แก๊ปคนนั้นดีกว่า จะได้ดี นั่งกิน ข้าวปั้นดีกว่าอืมอร่อยมาก อืม โอ้โหได้เงินมาอีกแล้วไปนับก่อนตอนนี้ยังนับไม่ได้ไปนับใต้ต้นไม้ลมเย็นของเราดีกว่าว่าครบหกร้อยเยนหรือเปล่าไม่ครบค่อยมาเอาแค่นั้นแหละฉันไม่โกรธ <laughs> ไปนับดีกว่า <laughs> ขี่รถไปเลยจ้าขี่รถขี่รถ ไหนนับเงินซิครบไหมเนี่ย โอ้ครบครบครบ <laughs> เยี่ยมเลย โอ้โห ว้าวอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ไวผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไวสเกิร์ตแต่เพียงผู้ไวสงสัยไม่ว่าแองแต่มางานน้ำเต็มไปตีไปตีแบงแต่ไป เฮ้ยร้องอะไรของฉันเนี่ย ฉันว่านะจะไปหาเพื่อนอะไปนัดติวหนังสือกับเพื่อนดีกว่า ที่โรงเรียนเรานี่แหละ เดี๋ยวขับจักรยานไปก็ได้เพราะว่าเพื่อนนัดติวแต่เราไม่ได้ติวนะจ๊ะไปสอนเพื่อนติวจ้า ขี่จักรยานไปนี่แหละขี่รถใหญ่ไปทำไมก็ไม่รู้แต่พ่อกับแม่ฉันน่ะออกไปต่างจังหวัดแค่อาทิตย์เดียวนี่มันสี่เดือนแล้ว โอ้ยนี่มันเดือนพฤศจิแล้วนะเนี่ยไปตั้งแต่เดือนกุมภาเลยอะ ฉันก็โทรหาทุกวันก็บอกว่าเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไม่เห็นจะกลับทุกทีเลยอะ โทรไปก็บอกเหมือนเดิมไม่เชื่อหรอกฉันจะไม่เชื่อแม่ฉันแหละ แม่ฉันพูดอะไรก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เฮ้ย ฉันนั่นเนี่ย ก็ต้องรออีกนาน โรงเรียนก็จะเปิดแล้วค่าเทอม ค่าหนังสือ ค่าชุดเรียน ค่ารองเท้า ชุดนักเรียนแล้วก็รองเท้าแล้วก็หนังสือ ถุงเท้า กิ๊บโบติดผม ฉันยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย เฮ้ย ช่างเถอะ อย่าไปบ่นแม่ฉันมากเลย เฮ้ย ข้ามตรงนี้เลยนะ ดีแล้ว ไม่มีรถมองซ้ายแล้ว มองขวาแล้ว โอเค ข้ามเลยแล้วกัน ค่อยๆข้ามเดี๋ยวรถชน